มาตรา 205 ตราบใดการชำระหนี้ยังมิได้กระทำลงเพราะพฤติการณ์อันใดอันหนึ่งซึ่งลูกหนี้ไม่ต้องรับผิดชอบ ตราบนั้นลูกหนี้ยังหาได้ชื่อว่าผิดนัดไม่ มาตรา 205 เป็นเรื่องข้อแก้ตัวของลูกหนี้ว่าตนยังไม่ได้ผิดนัด ข้อแก้ตัวที่จะอ้างได้ตามมาตรา 205 นี้ จะต้องเป็นกรณีที่มีพฤติการณ์อย่างใดอย่างหนึ่งเกิดขึ้น เป็นเหตุขัดขวางทำให้ลูกหนี้ไม่สามารถชำระหนี้ได้ ซึ่งพฤติการณ์ดังกล่าวนั้นเป็นพฤติการณ์ที่ลูกหนี้ไม่ต้องรับผิดชอบ กล่าวคือไม่ใช่ความผิดของลูกหนี้ หรือไม่ใช่พฤติการณ์ที่ลูกหนี้ก่อขึ้นเอง เช่น เหตุสุดวิสัย อุบัติเหตุ หรืออาจจะเป็นเหตุอื่นๆก็ได้ ข้อสำคัญต้องเป็นพฤติการณ์ซึ่งลูกหนี้ไม่ต้องรับผิดชอบ ข้อแก้ตัวตามมาตรา 205 นี้ เป็นข้อยกเว้นของกรณีตามมาตรา 204 แต่ไม่ใช่ข้อยกเว้นของกรณีตามมาตรา 206 ตัวอย่างคำพิพากษาฎีกาเกี่ยวกับพฤติการณ์อย่างอื่นที่ลูกหนี้ไม่ต้องรับผิดชอบ คำพิพากษาฎีกาที่ 2189/2523 จำเลยทำสัญญาซื้อของจากโจทก์ ซึ่งต้องสั่งซื้อจากต่างประเทศ ของสูญหายในระหว่างขนส่งมาประเทศไทย จึงเป็นเรื่องพ้นวิสัยที่โจทก์จะป้องกันได้ ถือว่าเป็นพฤติการณ์อันโจทก์ไม่ต้องรับผิดชอบ ตามมาตรา 205 โจทก์ยังไม่ได้ชื่อว่าผิดนัด จำเลยต้องให้เวลาแก่โจทก์ปฏิบัติตามสัญญา เพราะเวลาที่กำหนดไว้เดิมล่วงพ้นไปแล้ว คำพิพากษาฎีกาที่ 3095/2523 วันที่กำหนดจะไปจดทะเบียนโอนบ้านกัน ณ ที่ว่าการอำเภอ ตรงกับวันอาทิตย์ โจทก์จำเลยจะถือเอาข้อกำหนดวันดังกล่าวมาเป็นข้ออ้างว่าอีกฝ่ายเป็นผู้ผิดนัดหาได้ไม่ ข้อสังเกต มาตรา 205 เป็นเพียงข้อแก้ตัวว่าลูกหนี้ยังไม่ตกเป็นผู้ผิดนัดเท่านั้น ไม่ได้หมายความว่าทำให้ลูกหนี้หลุดพ้นจากการชำระหนี้แต่อย่างใด เมื่อพฤติการณ์ดังกล่าวได้สิ้นสุดลงหรือผ่านพ้นไป ลูกหนี้ก็ต้องชำระหนี้ให้แก่เจ้าหนี้ มาตรา 206 ในกรณีหนี้อันเกิดแต่มูลละเมิด ลูกหนี้ได้ชื่อว่าผิดนัดมาแต่เวลาที่ทำละเมิด มาตรานี้เป็นเรื่องการผิดนัดของลูกหนี้ในกรณีที่ลูกหนี้ได้ทำละเมิด ซึ่งถือว่าลูกหนี้ผิดนัดทันทีเมื่อทำละเมิด ส่วนเรื่องความหมายของคำว่าละเมิดนั้นก็เป็นไปตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 420 เหตุที่กฎหมายบัญญัติให้ลูกหนี้ตกเป็นผู้ผิดนัดในทันทีที่ทำละเมิด โดยไม่อาจถือเอาประโยชน์เท่าเงื่อนเวลาใดได้เลย ทั้งนี้ก็เพราะว่าการทำละเมิดนั้นเป็นการทำต่อบุคคลอื่นโดยผิดต่อกฎหมาย ทำให้เขาเสียหาย ข้อสังเกตที่ 1 หนี้อันเกิดแต่มูลละเมิด ต้องถือว่าหนี้ถึงกำหนดชำระ และลูกหนี้ตกเป็นผู้ผิดนัดมาแต่เวลาที่ทำละเมิด 2. การผิดนัดเพราะละเมิดตามมาตรา 206 นี้ ลูกหนี้จะยกข้อแก้ตัวตามมาตรา 205 มาเป็นข้ออ้างว่าตนยังไม่ผิดนัดหาได้ไม่ ต้องถือว่าผิดนัดทันทีนับแต่เวลาที่ทำละเมิด คำพิพากษาฎีกาที่ 2361/2515 การที่ศาลกำหนดจำนวนเงินค่าสินไหมทดแทนให้แก่จำเลยชดใช้ในกรณีละเมิดนั้น ไม่ใช่ว่าโจทก์ได้รับความเสียหายตั้งแต่วันพิพากษา แต่ศาลกำหนดค่าเสียหายที่โจทก์ได้รับความเสียหายมาแล้วตั้งแต่วันทำละเมิด และกฎหมายก็บัญญัติไว้ให้ถือว่าจำเลยผิดนัดตั้งแต่วันทำละเมิด จำเลยจึงต้องเสียดอกเบี้ยในจำนวนเงินที่ต้องชดใช้ตั้งแต่วันทำละเมิด การที่โจทก์ฟ้องเรียกค่าเสียหายเป็นเงินก้อน แม้จะขอค่าเสียหายเป็นคำนวณในอนาคตเข้ามาด้วย จำเลยก็ต้องเสียดอกเบี้ยนับแต่วันทำละเมิด มาตรา 207 ถ้าลูกหนี้ขอปฏิบัติการชำระหนี้ และเจ้าหนี้ไม่รับชำระหนี้นั้นโดยปราศจากมูลเหตุอันจะอ้างกฎหมายได้ไซร้ ท่านว่าเจ้าหนี้ตกเป็นผู้ผิดนัด มาตรา 207 นี้ เป็นหลักทั่วไปในเรื่องเจ้าหนี้ผิดนัด ซึ่งนอกจากมาตรา 207 แล้ว ยังมีกรณีตามมาตรา 208 วรรค 2 และมาตรา 210 อีกที่ถือว่าเป็นเรื่องเจ้าหนี้ผิดนัดเช่นกัน ความสำคัญของมาตรา 207 ที่จะถือว่าเจ้าหนี้ตกเป็นผู้ผิดนัด ต้องประกอบไปด้วย 1. ลูกหนี้ขอปฏิบัติการชำระหนี้ และ 2. เจ้าหนี้ไม่รับชำระหนี้นั้นโดยปราศจากเหตุอันจะอ้างกฎหมายได้ ในกรณีที่ 1 ลูกหนี้ขอปฏิบัติการชำระหนี้ หมายความว่าต้องเป็นการขอปฏิบัติการชำระหนี้ที่ชอบด้วยกฎหมาย และจะต้องเป็นการขอปฏิบัติการชำระหนี้อย่างจริงจริง กล่าวคือ ในขณะที่ขอชำระหนี้นั้น ลูกหนี้จะต้องอยู่ในฐานะที่จะชำระหนี้ได้จริง กรณีที่ 2 เจ้าหนี้ไม่รับชำระหนี้นั้นโดยปราศจากมูลเหตุอันจะอ้างกฎหมายได้ หมายความว่า การที่เจ้าหนี้ปฏิเสธไม่รับชำระหนี้ ต้องเป็นกรณีที่การปฏิเสธนั้นไม่มีมูลเหตุอันจะอ้างกฎหมายได้ถึงจะถือว่าเจ้าหนี้ผิดนัด กรณีของมูลเหตุที่เจ้าหนี้จะยกขึ้นอ้างได้เพื่อที่จะปฏิเสธไม่รับการขอปฏิบัติการชำระหนี้ จะต้องเป็นการขอปฏิบัติการชำระหนี้ที่ไม่ชอบด้วยกฎหมาย เช่น การชำระหนี้ล่าช้า การขอปฏิบัติการชำระหนี้ต่อบุคคลที่จะรับชำระหนี้โดยฝ่าฝืนมาตรา 315 ถึงมาตรา 318 การชำระหนี้เพียงบางส่วนหรือชำระหนี้เป็นอย่างอื่นผิดไปจากที่ต้องชำระแก่เจ้าหนี้ การขอชำระหนี้ผิดสถานที่ การชำระหนี้ขาดตกบกพร่อง การชำระหนี้ไม่ถูกต้องตรงกับความประสงค์อันแท้จริงในมูลหนี้ เป็นต้น เหล่านี้ถือว่าเป็นมูลเหตุที่เจ้าหนี้จะนำมาอ้างได้ คำพิพากษาฎีกาที่ 2491/2522 ผู้ค้ำประกันขอชำระหนี้ตามจำนวนที่ต้องรับผิด แต่เจ้าหนี้ไม่รับชำระหนี้ เจ้าหนี้ผิดนัด ผู้ค้ำประกันไม่ต้องรับผิดในดอกเบี้ยหลังจากที่เจ้าหนี้ผิดนัด